คณะเกศทิพย์ ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ภูมิใจเสนอ นิยายตื่นเต้นสยองขวัญ จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของ ณรงค์นาวิน ณ เมืองกรุง พบกับภาคต่อเรื่องราวของป่าภูผีปอบ ที่ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้คนที่นั่น เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน ปอบบ้านนาหมอก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่ม และรีรัน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาตีสามถึงตีสี่ ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก เริ่มตอนแรก วันอังคารที่ ห้า กรกฎาคมนี้